Wow. cuerpo alegría macarena que tu cuerpo es darle alegría y cosa buena dale a tu cuerpo alegría macarena hey macarena ay, uh, hey macarena macarena put the chopper on the nigga turn him to a sprinter okay. bitches on my dick tell him give me one minute, one minute. Ay, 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 hey macarena hey macarena macarena oh. put the chopper on the nigga turn him to a sprinter oh. bitches on my dick tell him give me one minute hey macarena could <laughs> Bitches on my stick, but my name ain't Harry Potter. Nope. She lick it up, make it disappear like Tata. Wow. She asked for some dollars, not a bitch getting outta. Yeah. And I'm in this bitch for my click. Why? Click. I'ma Why? throw 20 racks on the bitch. Why? Bitch. Why? Three phones on my lap. Ay. World on my back Why? She gon' be tapped in if a nigga tap, tap. it You look like someone that I used to know. Used to. Undefeated with the bitches, I'm invincible. Diamond said invisible. Nigga, I ain't vintage you. Want me to be miserable, but I can never miss a hoe put the chop on the nigga turn to a bitches on my dick tell him give me one minute my make ain't my I Ay, my, cutie and my, cutie and my put the chopper on the nigga turn him to a sprinter. Bo bitches on my dick tell him give me one minute make my, minute. Egg, my spot Then I post up mm. bitches want to know if I'm single, tell her yes, sir. And I see yeah. you dance on the gram, tell her shake some. I ain't I, even gonna lie, I'ma I, eat the choncha. Yeah, and I like it when she got the toes out. Time yeah, for, get you bites down, now you glowed out. Got down. a new bitch, no pick a new route. No, she route. a rock star, rock star. Uh. No, doubt. no doubt. I'm gonna fight to the flame, don't be burning me out. I'm the nigga that she told you not to worry about. Why you think she in a rush when she leaving the house? I'ma sip, I'ma clip, I'ma dip tonight I Put the chopper on a nigga turn to a sprinter. Bitches <laughs> on my dick, tell him give me one minute. Yeah. Ay, my cadena aye. Ayy my cutie my cutie in my cadina. Put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me one minute. Ay, my cadena aye. three days in a row y'all 오빠, 이 사람은 오빠가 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 กูยังไม่รอดเลยเปิดหมดไฟเลยหมดอินไม่ได้หลบหัวกับตันหลบ เอ๋มารุมมารุมตายตัวเก็บขวดแก้วมันลุมพินัทพินัทพินัทเตียนู่นเลยพินัทพินัทกันกันตีลูก่อนก็ตีก็ตีอยู่เลยตีตีเลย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 มันวิ่งมาลุมผมไห้เป็เลยล็อกหัวบอสอยู่จะตายผมก็วิ่งเล่นอยู เฮ้ยว่าเปลี่ยนมิกาะสาว่าลูนสันว่าเปลี่ยนโซบพีนะ่แล้วทำปรพาดให้แล้วเพราะมันมีมังกรเคลื่อนนี่ว่าไอ้ชาดเอ๋นี่อาชีพอะไรอ่ะเจา้จา สอบไปสอบไม่รู้กลัววะเอ้ยเดี๋ยวผมไปไล่ตีตัวอื่นเอาไล่ตีได้เองมังกรเขื่อนได้เอเนี่ยเฮ้ยม,มาแล้วม,มาแล้วม,มาแล้วมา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  ก่อนเลยเฮียกระบ,บี่เนี่ยเปลี่ยนของก่อนไปกับตีกระบ,บี่ล้วนได้ข่าวว่าแก๊งมังกรซื้อไปเหรอรนี่โดนปั้นอีกแล้ว ให้เขาทำไลท์ดาเบ็ดมาด้วยกะระเบียะเจ้ากว่า เอ้ดวตาเนโอตายเฉยอ้เหี่ยเดือดเดือดโอพี่เมตตาคุณมองหมดแล้วทำไมผมดูเรงดูเรงเนี่ย สองหัวพวกมึงดวงดีกันจังว่าไอ้เหี้ยวผัดก็เป็นหัวเอามันให้หยวนหมวนย,วย้อยย้อยซอัน เอ้พี่เวทไล่ล้ำใส่ซอมันไปละมันไปรีไล่ล้ำมันโดนใครวะโดนใครต,ตายวะไ,วะไวะล,ล่ล,ลำ้ำไล้ล้ำ จะตายแล้วจะตายแล้วตายตายกดกดกดสติลเวตาหัว้ัเดลูก้าเนี่ยเขาด้านีตัวโดนนี่หว่ามันบังกนเคลื่อนใ่ผมอ่ะนินจาไม่ได้แน ยูยูหน่อยพี่ด่าทิวหน่อยมันจะตายมันตายตายจะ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 ตายพี่เอาตัวฮีวันเข้ามาแอบยืนแอบยืนหน่อยได้ไหมเข้าได้ไหมกับยืนยูเลยครับพี่ถ้าเอาฮีวันเข้ามาผมไม่ได้เล่นเลยทีเนี้ยจะตายจะตายจะตายโดนกองเพื่อนนี่นะอ้ยนี่ข้สับเวด้าเหมือนเดิมเอ้ยเอ็มเจ็บเค่ละ มามานี่ยไอเจ้เหี้มานี่นี่เริ่มเยอะไปแล้วเนี่ยเยอะกว่าเราแล้วเนี่ยไปอยู่ What ไอ้บียอ w ถ่ายไปไหนอ่ะไอ้เหี What ถ่ายไอ้สัตว์เด๋อ What ถ่ายไปเลยเปลี่ยนข้าวเปี่ยวตีกันก่อน มึงไม่เสียสักเดนแล้วไ้ยเกิดในับเลยโอ้คนเดียวกูก็สู้มึงได้นู่หัวอีอ๋กูจะแต่เลือดน่ห่วเ่ยออาวหายตัวไอ้ตัวทำไมนี้ไปไปเจียเ้า เน้นบอสเลยเิยเน้นตะกุลตีครบแล้วพี่เบตครบยังไงยังไม่ขับตัวนึงโอเคงั้นตัวนี้เดี๋ยวเน้นเน้นบอสผมตีไปสองแล้วเหอนกันไม่ขับตัวจะไปรีวิวก่อนเฮ้ยโดนกูมายืนเก็บกล่องนี้ได้ไงเพื่อนไม่ใช่คุณนะครับพี่พี่เปลี่ยนเปลี่ยนก้าวผมไปไม่ได้ขออนุญาตออกนะครับที่โดนกูมายืนเก็บกล่องนี้ ต,ตายห่าไปแล้วอเคไอ้อยูอ่ไหนกันนะพี่เป็นแปดอยู่หรอ,อน,นี่เป็นไเจอกูวนะิีเปลี่นงานมึงไม่ใส่กันหอไม่ใส่กันหมอโดนอไม่ใส่กันหมอเดเปลยนขอยู่ด้ตายกเหียหมดเลยเปลี่ยน,นของอี้ยไอ้ี่ดิ ไต่โดนปูกำลังวิ่งมาทำไมเราเหลืองแค่นี้ก็มีแค่นี้อยู่แเขามีแค่นี้พี่ไม่เราก็มีแค่นี้อยู่แล้วแต่แรกแล้วนี่ในตี้อ่ะมีแค่ผมคนนี้จังอ๋อไม่ไม่พี่พี่พี่มาตีผมก็เน้่ ทำไ,ไทำไมเหลือแค่สองคนไม่ไม่ผมออกไปลีมาเมื่อกี้ออกไปลีออกไปลีหยวนมา ท้อไม่มีเข้าเฉยเลยไี่ปวดยาโม้ยังยกี่คนเหีอือแม้บาเต็มเลยเฮี่ชาวเทพบูมหนึ่งหนึ่งกับสองออก็เทพบูม ตองก็ที่บใช่ตองตัวมอนะใช่ใช่ตองก็อทาทำวิเคราะัทกวัน,น,ค,วนคนไท้เจ้าของอเคยคุยกับเขาคุยไม่รู้เรื่องเลยคือสำเนียงเขาแบบ